สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เอาคลิปนี้ก็มาลุยงานกันต่อนะ เดี๋ยวให้ดูความคืบหน้าก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็เชื่อมรอบนอกเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะ เชื่อมเจียเรียบร้อยนะ ก็ได้ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เอาสเปรย์เก็บนะครับ เอาสเปรย์ยิงทับไว้ก่อนนะ ผลงานก็ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้ว ถ้าจะให้ดีให้เนียนก็ต้องไปโป๊นะครับ โป๊ทำสีใหม่นะ เก็บหัวเรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นดำแล้ว ภายในก็เสร็จแล้วครับ เหลือเจียนิดหน่อย เจียเก็บคมหน่อยก็โอเคเลยนะครับ ตรงนี้ปิดรูครับ อุดรู รูที่มันหลบน้ำมันนะครับ เราก็อุดเรียบร้อยนะ เดี๋ยวอันนี้ผมก็จะเอาสเปรย์ยิงก่อนนะครับ ยิงไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมีตังค์ค่อยไปจ้างเขาทำสีนะเนี่ยโป๊นะครับ แล้วก็ทำสีใหม่ ทำสีทั้งหัวเลย เรียบร้อยครับ ตอนเดียว ครับ ตอนนี้ก็ทำที่ยึดหัวได้แล้วนะครับ นี่นะ ใช้เหล็กรางหน้าสองเลยนะครับ ข้างบนมันมีรูอยู่นะ เนี่ยรูเก่ามันปิดอยู่ครับ มันปิดอยู่อย่างนี้นะ แกะมาเห็นรูพอดีครับ ก็เลยได้ตำแหน่งเลยนะ สองข้างเลย ตัวบูทผมก็เอาบูทเก่าใส่นะ ตัดไอ้เหล็กข้างในออกนะครับ ตัดออกให้มันลึก เวลาขันอัดไปมันจะได้แบบ เนี่ยมันจะได้เล่นตัวได้นะ ตัวนี้ก็บากออกครับ ใส่แบบข้างล่างตรงนี้ นี่ครับ นี่นะ ก็ไปซื้อน็อตมาใหม่ครับ ใช้น็อตยาวนะ ข้างบนเราก็จะใส่อย่างนี้ครับ ใส่น็อตแล้วก็ทาบแหวนเข้าไป เนี่ยอย่างนี้ครับ ตรงนี้มันเป็นร่องพอดีเลยครับ เนี่ย มันเป็นหลุมแบบพอดีเลยนะ มีรูให้ด้วย เหมาะเลยครับ ทีแรกผมว่าจะเจาะตรงนี้นะ อันนี้รูน็อต belt ครับ อันนี้ยึดสาย belt นะ ผมว่าจะเจาะประมาณนี้ เนี่ยประมาณนี้แหละ แต่ทีนี้มันแกะตัวนี้มา เนี่ยแกะมาพอดีครับ เห็นรูอยู่ เนี่ยมันปิดไว้ครับ แกะไปก็เจอรูนะ ก็พอดีเลย เหมาะเลยครับ ได้ที่ยึดหัวแล้วนะเนี่ย เพิ่งเชื่อมเสร็จนะครับ เดี๋ยวรอให้มันหายร้อนก่อน เดี๋ยวเราค่อยใส่นะครับ ผมก็มาตัดเหล็กรอนะ เนี่ย ได้แล้วสองท่อนครับ คิดอยู่ว่าจะวางยังไงนะ กำลังวิเคราะห์อยู่ หาระดับอยู่ครับ ข้างหลังก็น่าจะทำสูตรเดิมครับ เวลาดั้มมาก็ให้มัน เนี่ย ตัดเฉียงนะครับ กันหงายในตัวนะ ครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาเลิกงานอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานวันนี้ครับ ได้อะไรบ้างนะ ตั้งแต่เช้าเราก็ได้ไอ้ตัวยึดหัวนะ ตัวนี้ครับ ก็ตอนนี้ยึดหัวเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะ หัวอยู่แล้วครับ วันก่อนลองขับดูนะ ไม่ได้ยึดนะ ก็มันก็กระโดดนะ เนี่ยมันกระโดดกองเกรงกองเกรงนะ อันนี้ไม่กระโดดแล้วครับ ยึดหัวเสร็จผมก็มาวางโครงดั้มเลยนะ นี่ครับ อันนี้ก็แต้มๆไว้ก่อน หาระดับไว้นะครับ ตอนนี้ติดปัญหานะ ช่องมันเล็กไปครับ กระบอกมันเข้าไม่ได้นะ ติดนิดนึงครับ ผมไม่ได้เผื่อนะ ผมว่าจะให้มันเป๊ะๆเลย เพราะว่าผมต้องการให้กระบอกมันมาหน้าให้ได้มากที่สุดนะครับ คันก่อนผมใส่ไปหลังนะ มันยกชันเกินครับ มันยกแบบสูงเกินนะ รอบนี้ผมก็เลยว่าจะให้มันแบบเนี่ย มาข้างหน้าให้มากที่สุดนะ ก็ติดปัญหาเลยครับ เผื่อไว้นิดเดียวครับ มันไม่พอนะ ติดแค่นิดเดียวครับ ว่าจะบากก็ ว่าจะบากเอากลัวไม่สวยครับ เดี๋ยวต้องขยับท่อนนี้ถอยหลังหน่อย ประมาณ 2 เซน 2-3 เซนนะ ขยับมาครับ เหล็กตัวนี้ก็น่าจะต้องตัดใหม่ครับ เนี่ยเหล็กยังไม่หมดครับ เดี๋ยวเอาท่อนใหม่ใส่เลย เราไม่ต้องมาต่อท่อนนี้ครับ ท่อนนี้ก็เอาไว้ใช้อย่างอื่นครับ ตัดซอยพวกทำหูยึดนะ รอบนี้ผมว่าจะยึดน็อตเอานะ นี่ครับ เจ้าไซโคลนผมเชื่อมติดคัสซีเลย เนี่ยรอบนี้ผมจะทำเป็นหูยึดนะครับ จับน็อตเอา วันนี้ก็ได้งานประมาณนี้ครับ โอเค ก็เลิกงานก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาแก้นะ แก้ช่องใหม่นะ